สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาเลาะตลาดคลองถมจ้า วันนี้ตลาดคลองถม ตลาดแลง บ้านหัวนา อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลจ้า มาเลาะซื้อปลาดุกจ้า ปลาดุกโลละ 70 บาทจ้า ปลาดุกโลละ 70 บาท เมื่อนี้อาศัยตลาดเนาะจ้า หากินก็ยากหลาย ตลาดมื้อนี้ก็รู้สึกว่าจะบางๆ แน่จ้า จะบางเพราะว่าช่วงนี้บุญเดือน 3 เนาะจ้าเนาะ จะใกล้บุญเดือน 3 แล้ว นี่จะไปขายของวัดบ้านขุมคำจ้า วัดใหญ่ วัดพระเจ้าใหญ่ ก็เลยเพิ่นเข้างานเบิดจ้า งานพระธาตุพนมแน่ งานบุญปากแซงแน่ ช่วงนี้ตลาดก็จะบางจ้า เพราะว่าเขาเจ้าไปเข้างานจ้า เพิ่นไปเข้างานพระธาตุพนมจ้า
อย่างไรขากดูนะครับ เหรียญนะครับ
25 30 นี่ได้ถุง
20 บาทนะครับ ก็นั่นนะครับ
20 บาท สิบ่หนักกว่านะ
นะครับ 2 บาท
กระเทยออกมาจังเอา
เจ้ามาจังเอาบ่
นะครับ แพ็คเขียวสีทองนะครับ
ดี ออกมาจังเอาดอกซั่น ขายจังใดนี่
โล 40 ค่ะ
โล 40 นาง เอาอยู่บ่ เออ เอา เอาตัวนี้บ่ เอาตัวนี้
ตัวนี้
อยาก บ่ปนกันบ่นาง
ปนก็ได้ เอาตัวนี้ เอาตัวนี้โลหนึ่ง
โลละ 40 ก็สิมีหน่วยเน่าก็มี อันนี้โลจังใดสันยาย
โลละ 20
ออกมาจังเอาเนาะนะ
3 โล 50 จะขายเจ้าของสวนมาเอง
ออกมาก่อนก็ย่านกะตาข่อยนะ ข่อยสิเอาไปเอาก่อน สิบ่เบิดดอก
เออ บ่เบิด รถเต็มรถ